Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเปลี่ยนที่เที่ยวจากทะเลเป็นภูเขากันค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ เที่ยวภูเขาครั้งแรก แต่บ้านก็อยู่ในภูเขานะคะ โค้งซ้ายโค้งขวา โค้งซ้ายโค้งขวา ถนนเป็นถนนคอนกรีตจนถึงรีสอร์ทเลยนะคะ รถมอไซค์ รถกระบะ รถเก๋งมาได้หมดเลยค่ะ แต่ต้องระวังรถสวนหน่อยนะคะ เพราะว่าทางค่อนข้างแคบค่ะ เจ้าของภูนภารีสอร์ทใจดีมากเลยค่ะ เรามาถึงก็รีบออกมาต้อนรับโบกรถให้เราด้วย นี่วิวสวยมากเลยค่ะ เห็นแล้วหายเหนื่อยเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีลมพัดเบาๆนะคะ แบบหายเหนื่อยเลยค่ะ แล้วเราก็มาเป็นกลุ่มที่สองนะคะ เราก็เลยได้ที่จอดรถใกล้ๆเต็นท์เลยค่ะ ดีจัง รอช้าค่ะ เราก็จะเดินตัวเบาๆ ขึ้นไปบนเต็นท์เลยจ้า ทริปนี้เราลืมนู่นนี่นั่น ไม่เรียกว่าลืมดีกว่าค่ะ ทริปนี้อ่ะเป็นทริปแรกของการเที่ยวภูเขา เราไม่ได้พาหลายๆอย่างที่ควรจะพา และพาหลายๆอย่างที่ไม่ควรจะพามาค่ะ เขาในคลิปนี้ก็จะมีแนะนำนะคะว่าเราควรพาอะไรมา เตรียมอะไรมา และก็ไม่ต้องพาอะไรมาค่ะ มาดูวิวของเรานะคะ เต็นท์เราวิวสวยมากค่ะ ต้นทุเรียน <laughs> แล้วก็ในเต็นท์ก็จะมีหมอนสอง ผ้าเช็ดตัวสอง แล้วก็ผ้าห่มหนึ่งนะคะ นี่ แล้วก็มาดูเต็นท์ข้างๆกันนะคะ เต็นท์ข้างๆวิวสวยจ้ะ วิวสวยหมดเลย เราจองแบบใกล้วันไปค่ะ มีเต็นท์ให้เราก็แบบโอเคแล้ว ดีใจแล้วค่ะ เพราะว่าบางคนต้องจองเป็นเดือนเลยนะคะ นี่วิวสวยมาก ใครจะพาเต็นท์มากางเองก็ได้นะคะ ก็มีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยค่ะ หรือใครจะพาเป็นรถบ้านมาก็ได้นะคะ แล้วก็ใครที่นอนในเมืองแล้วก็จะมาเดินเขานะคะ ไปบนยอดเขาเขาก็มีบริการที่จอดรถให้ค่ะ ราคาไม่แพงเช่นเดียวกันค่ะ นั่นคือยอดเขาที่เราจะไปพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลงไปหน้ารีสอร์ทกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะที่มีกังหันลมอะค่ะ เราสามารถนำเต็นท์ส่วนตัวหรือว่ารถบ้านมาจอดได้เลยนะคะ สามารถกางแล้วก็กินปิ้งย่างกันได้เลยค่ะ พื้นที่แบบกว้างมากค่ะ แล้วก็สวยมาก สวยทุกมุมเลยค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะเป็นเต็นท์ของรีสอร์ทนะคะ ตรงที่กังหันลมก็สวยค่ะ ถึงรีสอร์ทค่อนข้างเร็วนะคะ ประมาณ เอ่อ สี่โมงครึ่งอะค่ะ มีแดดสวยๆนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่านั่งแต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ หน้าเต็นท์ของเรานะคะ สวยมาก แล้วก็มีต้นทุเรียน มีลูกทุเรียนเยอะเลย เดี๋ยวเราจะนั่งแต่งหน้ากันตรงนี้ค่ะ ก่อนที่จะไปชมรูปสวยๆของพวกเรานะคะ คืออยากบอกว่าอยากแนะนำนะคะว่าตรงใต้ต้นทุเรียนเนี่ยค่ะ ข้างๆต้นทุเรียน วิวตรงนี้สวยค่ะ ถ้าใครแบบพาเต็นท์ส่วนตัวมาแนะนำตรงนี้เลยนะคะ ตั้งเต็นท์ตรงนี้แล้วก็ข้างๆก็มีโต๊ะนั่งกินอาหารแบบตรงนี้แบบดีอะ วิวก็สวยตื่นมาแบบวิวสวยด้วย แนะนำนะคะ อย่าพลาดเลยคนที่พาเต็นท์มาเองและนี่ค่ะ ภาพสวยๆ บรรยากาศตอนเย็นของหน้ารีสอร์ทนะคะ สวยดีค่ะ และแล้วเวลาแห่งการรอคอยก็มาถึงค่ะ เพราะว่าตอนนี้หิวมากนะคะ เราก็จะมานั่งกินชาบูกับวิวสวยๆ แล้วก็อากาศเย็นๆ แบบว่าฟินมากๆค่ะ พี่เบียร์อยู่ข้างบนค่ะ เดี๋ยวเราตามขึ้นไปนะคะ เอ่อ คนมากินชาบูปิ้งย่างของทางรีสอร์ทก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนใครที่แบบอยากจะพามาจากในเมือง พามาจากที่บ้านก็ได้นะคะ แต่เราเลือกที่จะกินของที่รีสอร์ทนะคะ เพราะว่าเรามือใหม่ด้วย แล้วก็อยากได้ความสะดวกด้วยค่ะ ชาบูของทางรีสอร์ทอร่อยดีนะคะ หอมดีแล้วก็สะอาดด้วยนะคะที่สำคัญ ที่นี่ให้เวลานักท่องเที่ยวสำหรับการนั่งคุยนั่งดื่ม เอ่อ เปิดเพลงจนถึงสี่ทุ่มนะคะ หลังจากสี่ทุ่ม เอ่อ สำหรับแตงคิดว่าเราควรจะเงียบ เพราะว่าบางคนมาจากกรุงเทพมาแบบต่างประเทศมาไกลๆอะค่ะ เดินทางมาไกลมาก กว่าจะถึงที่พักเขาก็เหนื่อยแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเสียงดังก็สงสารเขาอะค่ะ เพราะว่าถ้าเขานอนน้อยแล้วเขาจะเดินขึ้นยอดเขาไม่ค่อยไหวหมดสนุกอะค่ะ ยังไงก็ใครมาเที่ยวแนวนี้ แนะนำให้นอนเร็วหน่อยนะคะ ตื่นเช้ามาเราจะได้มีหน้าตาที่สดใส แล้วก็มีแรงเดินขึ้นบนยอดเขากันค่ะ เราจะเริ่มเดินจากรีสอร์ทประมาณตีห้าครึ่งกันนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามานอนกันในเต็นท์แล้วนะคะ สิ่งแรกเลยค่ะ ตอนนี้ที่เรารู้ว่าเราลืม เราควรจะพามานะคะ ก็คือไฟฉายนั่นเองค่ะ หรือว่าตะเกียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าที่รีสอร์ทไม่มีไฟฟ้านะคะ เราก็ต้องใช้ไฟฉายในการเดินด้วยค่ะ แล้วว่าตอนนี้ไฟที่เราใช้อยู่นั่นก็คือไฟมือถือค่ะ แต่เราก็ต้องใช้มือถือเอ่อถ่ายรูปอีก แนะนำว่าให้พาไฟฉายมาด้วยนะคะ แล้วก็ยากันยุงไม่ต้องพานะคะ ตอนที่เรานั่งกินข้างนอกรีสอร์ทมีบริการยากันยุงให้ เวลาเราอยู่ในเต็นท์ก็ไม่มียุงค่ะ แล้วเวลาเราเดินขึ้นป่าก็ไม่มียุงเช่นกันค่ะ ไม่ต้องพาก็ได้ค่ะ
ไปครับ ไปข้างบนกันดีกว่า ไปดูหมอกน่าจะสวยน่าดูเลย
เราเริ่มจากที่พักประมาณตีห้าสี่สิบสี่เนาะ
ใช่
แล้วเราก็จะต้องเดินขึ้นไปบนยอดเขาค่ะ อากาศวันนี้ก็คือ ไม่ได้ไม่ได้เย็นเลยแล้วก็ไม่ได้หนาวนะคะ วันนี้ เราก็เลยถอดเสื้อหนาวกันแล้วค่ะ หมอกเริ่มมาแล้วนะคะ มีคนเดินขึ้นไปถึงยอดเขาตั้งแต่ตีห้าครึ่งกันเลยค่ะ ตรงนี้วิวสวยมากเลยนะคะ ยืนรอด้วยนะ อ๋อ อันนี้จุดที่เราจะเริ่มปีนกันแล้วจ้า เป็นไงพี่เบียร์เหนื่อยไหมคะ
สบาย
สบายนะคะ ดูวิวค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือที่เราต้องปีนขึ้นกัน นี้ก็จะมืดนะคะ แต่เราเดินไปตามอะไรคะพี่เบียร์ เสียงคนนั่นเองค่ะ มันมีสองแยกเนาะ แต่แยกหนึ่งเขาเอาไม้ปิดไว้ แล้วเราก็เห็นแสงไฟแล้วค่ะ ว้าว ใหญ่มากนะคะ ใหญ่ใหญ่กว่ามือพี่เบี่ยงเนาะ โอ้ ใหญ่เท่าหม้อหุงข้าวเลยอ่ะ นี่ มือพี่เบียร์ก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ นี่ เดินกันต่อจ้า ตรงนี้เป็นจุดที่แบบว่า ต้องไต่เชือกขึ้นไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบก้อนหินเยอะ ถ้าเราแบบตอนเช้านะคะคือแบบ เหมือนห้าครึ่งอ่ะ ของกินยังยังไม่ได้กินก่อนก็คือเราต้องเดินขึ้นก่อน ใครคิดว่าแบบ อยากกินก่อนก็ อาจจะเตรียม นมหรือไข่ต้มไว้ก่อนก็ได้เนาะกลางคืน เตรียมนมเตรียมน้ำ เตรียมไข่ต้ม นะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกนะคะ ข้างบน นี่เป็นเวลาประมาณหกโมงนะคะ พี่เบียร์บอกว่า ใกล้ถึงแล้วค่ะ น่าจะอีกสองโค้งค่ะ ไปกันเลยค่ะ ทางเดินสบายนะคะ มีดอกไม้ค่ะสวัสดีดอกไม้ นี่ โอ้ ดอก อ๋อดอกของต้นนี้ค่ะ
Feel my soul at the fear through the
ไม่มองพูดเลย หิวน้ำมาก ลืมพาน้ำ เฮ้ย ถึงยังคะพี่เบียร์ ว้าวน่าจะใกล้ถึงแล้วค่ะ น่าจะถึงแล้ว เหรอคะ ไม่เห็นเลย ส่งกล้องก่อน ไปต่อเลยค่ะ นู่น พอยิ่งสูงนะคะ ทางก็ยากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็รองเท้าที่ใส่นะคะ ต้องเป็นรองเท้าแบบเดินป่า เดินเขาจริงๆนะคะ ไม่งั้นก็จะลื่นแล้วก็อันตรายได้นะคะ ย้ำเลยนะคะ รองเท้าเป็นรองเท้าเดินป่าเลยนะคะ ยิ่งสูงยิ่งยากค่ะ ยากมาก ยากจริง ขาสั่นเลยค่ะ กว่าจะถึง ความสำคัญ สำคัญ
สูงสุดฟ้า แต่ก็ยังมีอีก
โค้งซ้ายโค้งขวานะคะ นี่หมอกเหมือนไม่เป็นเหมือนไม่ใช่อะไรหมอกจาง ว้าวโอ้โห โอ้โหรองเท้าต้องแบบไม่น่าติดการถ่ายค่ะ นี่มาดูอะไรกัน เราเจอดอกกล้วยไม้ สวยมาก ว้าว ดอกกล้วยไม้ กล้วยไม้ มายืนต้อนรับนะคะ และไม่ไม่สามารถถ่ายได้นะคะ ในที่สุดเราก็ถึงยอดเขานะคะ นี่พี่เพียกำลังเดินขึ้นมาค่ะ อย่างเท่นะคะ ไปกันค่ะ วิวแรกนะคะฉากแรกก็ จะประมาณนี้ไป ดูกันต่อ
ต้องกล้องตรงนี้ เวลาตกจะได้ตกไปนู่น
<laughs> ไม่ไม่ พี่เบียร์ยืนตรงนั้นก่อนก็ได้แป๊บนึง ยืนตรงนั้นก่อนพี่เบียร์ ยืนตรงนั้นก่อน โอเคค่ะ สวยมาก คุณสอบดวงอาทิตย์ หายเหนื่อยไหมคะ ตอนนี้คนเยอะมากเลยนะคะ คนเยอะมาก ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ แต่ว่าคนเยอะมากค่ะ ว้าว พี่เบลบ๊ายบายดิ อืม วันนี้เราโชคดีนะคะ ยังพอมีหมอกอยู่นะคะ ถึงไม่เป็นทะเลก็ยังเห็นนะคะ ไม่ได้เป็นแบบเยอะเวอร์ แต่ก็สวยค่ะ ก็ดูใน YouTube นะคะ แต่เห็นเขามีขนมปังปิ้งแล้วก็ฮอทดอก โอวัลตินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะบอกว่าอันนี้มันเป็นของทริปทัวร์นะคะ ก็คือถ้าเราไม่ได้มากับทัวร์เขาเราก็ไม่ได้กิน ไม่ได้กินนะคะ เพราะว่า เขาไว้ให้ลูกค้าเขาอย่างเดียวค่ะ ส่วนของคุณภารีสอร์ทก็คือเราจะลงไปทาน ข้างล่างที่รีสอร์ทค่ะ แนะนำให้พาแบบ โอวัลตินหรือว่าขนมปังเล็กๆมากินก่อนเดินนะคะ เพราะว่าต้องใช้พลังงานเหมือนกัน พี่เบียร์เดี๋ยวเราเดินไปถ่ายรูปทางนู้นดีกว่ามันสวย ค่ะ เดินได้ไหม อืมตรงนี้สวยมากเลยที่มันเป็นมุมหญ้าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายเสร็จเดี๋ยวเรา เราต่อเนาะ สวยมากค่ะ เอาแต่ว่าตรงนี้มันถ่ายแบบสวยกับหญ้าเฉยๆนะคะ พี่เบียร์ตรงนี้ก็ได้ค่ะ พี่เบียร์ตรงนี้ก็ได้ค่ะ อ่า เสร็จละ โอเค
นี่เรามาเมื่อเช้า
ว้าว นั่นคือรีสอร์ทของเราใช่ไหมคะ มองเห็นไหมในกล้อง นี่รีสอร์ทของเราอยู่ตรงนี้ มองเห็นรีสอร์ทเลยค่ะ สวยมากค่ะ พี่เบียร์หันมาหน่อยค่ะ โอเค ลงไปข้างล่างไหม โอ้วิวสวยมาก แต่คนแน่น แน่น แน่นมาก เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างนะคะ ว้าว
ระวังนะ
ว้าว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  ว้าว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  ว้าว สวยนะอุ้ยทางนี้ก็สวยนะ
มุมเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหม
ว้าว ใช่ พี่เบียร์นั่งลงก็ได้ นั่งแบบอกหักอะ ทางนี้ก็สวยค่ะ พี่เบียร์หันมา
ตอนนี้เรากำลังเดินลงนะคะ ตอนลงก็สนุก แล้วก็เจออะไรที่แบบตอนขึ้นอ่ะมันมืดใช่ไหมคะ พอตอนลงสว่างเจออะไรที่สวยงามเกี่ยวกับธรรมชาติ เยอะอยู่นะคะ สนุกดีค่ะ
ตอนเดินลงนะคะ เดินยาก ว้ายตายแล้วค่ะ ไม่ทันขาดคำ มันลื่นค่ะ เดินระวังนะคะ ขาลงนะคะแบบ แต่ว่ามันน่ากลัวกว่าตอนขึ้นนะ เพราะว่ามันกลัวลื่นนะคะ นี่ดูวิว นู่น รีสอร์ทอยู่นู่นมองไม่เห็น
ตอนลงมีความตื่นเต้นไม่เบาเลยนะคะ ตื่นเต้นไม่น้อยกว่าตอนขึ้นเลยค่ะ แล้วก็สนุกด้วยค่ะ ตอนลง
คนหน้าเดินนะคะ ส่วนคนหลัง คนหลังเขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยเขาเรียกอะไรแบบ <laughs> ถ้าภาษาใต้เขาเรียกว่าถดลง ภาษากลาง ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร ก้นอยู่กับ อยู่กับพื้นตลอดเลยค่ะ คือต้องมีน้ำกินเนาะสักขวดเนาะ
ใช่
แล้วก็
ใช่ต้องมีน้ำกิน
ไม่ต้องกินเยอะ เดี๋ยวปวดท้องเข้าห้องน้ำ แล้วก็รองเท้าที่ใส่มา แนะนำว่าต้องเป็นรองเท้าที่เรา
อืม
มั่นใจกับดอกของรองเท้านะคะ เหมือนของพี่เบียร์ ส่วนของตังตังยืมของแม่มาแล้วแบบไม่เคยใส่ไง แล้วไม่ชินกับรองเท้า ประมาณเจ็ดโมงใช่ไหมพี่ แปลกเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่เจ็ดหรอ รอบหน้าเราก็จะพาแค่น้ำเนาะ แล้วก็มือถือเนาะ
ก็น่าจะพร้อม
เราจะไม่ต้องพาโกโปรงหรือกล้องอะไรเราจะไม่พาเลย เราจะพาแค่ไอโฟน
สำหรับร้านกาแฟที่ว่าเราชงมาเสร็จแล้ว
ใช่ใช่ ถ้าใครอยากกินกาแฟร้อนๆเนาะ
ในกระบอกเก็บความร้อน
อืมใช่ก็บอกความร้อนอะไรอย่างเงี้ยไปแนะนำนะคะ แล้วก็เสื้อเสื้อหนาวพูดถึงก็ช่วงนี้มันไม่ใช่ ไม่ มันไม่หนาวอะเนาะ ช่วงนี้มันไม่ได้แบบหนาว ก็พามาถ่ายรูปแบบได้ แต่ไม่ต้องพาแบบหนักเกิน เพราะจริงๆที่นี่มันก็ ใช่ค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยต้นไม้ ตอนนี้นะคะ แปดโมง เราอยู่ที่ไหนจ๊ะ อยู่ที่ยอดจ้ะ
จ้า
เรายังปีนอยู่บนยอดนะจ๊ะ แต่แต่พอลงจากตรงนี้ที่มันเป็นหินตรงนี้เราก็เดินไม่ยากแล้วเนาะ ไปเลยค่ะ ส่วนตากล้องก็ใช้วิธีถดเหมือนเดิมนะคะ ไม่ค่อยกล้าเดินนะคะ หันมาหน่อย สุดยอด
พอเดินลงมาก็จะเจอกับดอกไม้สวยๆอีกแล้วค่ะ ดอกกล้วยไม้สวยๆตรงนี้นะคะ มีหลายต้นมากเลย สวยมากเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย นี่ มีหลายต้นมากเลย สวยมาก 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 เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ใครมาเที่ยวก็ หวังว่าไม่เอากลับบ้านนะคะ ให้น้องอยู่กับธรรมชาติ สวยงามต่อไป สวยมาก บ๊ายบาย
ว้าวอันนี้เป็นน่าจะเป็นเอ่อคนของนกเงือกนะว่า คนของนกเงือกนกเงือกก็เที่ยวยอดเขา ตอนนี้ทางก็เริ่มแบบเดินสบายแล้วค่ะ ใกล้ถึงที่พักแล้วค่ะ หิวมากค่ะ สวยเนาะเต็มเลย ต่อ ตอนเช้า บรรยากาศ คนก็จะมานั่งลงจากเขาก็ มานั่งทานกันตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูดอกไม้นะคะ ก็มีดอกไม้สวยๆ มีดอกไม้สวยๆด้วยค่ะ นี่ดอกไม้ก็สวยมาก ให้ดูไฮเดรนเยีย นี่ไฮเดรนเยียสวยมากเลย
Give it to me like. I love you.
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ คนที่สนใจมาเที่ยว บนยอดเขาฆูนุงซีลีปัตนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่หัดเที่ยวภูเขาแบบพวกเรานะคะ รีวิวแบบบ้านๆ คลิปอาจจะแบบไม่ดีเวอร์ แต่ก็ตั้งใจทำจ้า ฝากติดตามด้วยนะคะ